สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาเกี่ยวหญ้าคือเก่าเด้อจ้าทุกคนจ้านี่จ้ะ หญ้าก็งามงามเด้อพี่น้อง แต่สิ่งที่ งามที่สุดก็คือ พ้อเห็ดปวกอีกแล้วพี่น้อง เฮ้ยพี่หนูมาพ้อเห็ดปวกอีกแล้วเด้อจ้าทุกคน เฮ้ย หลายแฮงจ้ะพี่น้องเต็มป่าหญ้าเลยจ้ะ พุ่นจ้ะเห็นบ่จ้ะ เห็นบ่นั่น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  นั่นนั่นนั่นนี่เริ่มมันพุ่นน้องสาวกำลังเก็บอยู่พุ่นจ้ะ ไปเบิ่งกันจ้าเฮ้ยพี่น้องเลยมาเบิ่งซอยกันจ้ะพุ่นอะ
บานเบิดเสียแม่นเฒ่ามาบ้านบ่มา
หลายอีหลี หลายอีหลีอีหลอได้จ้ะทุกคน เดี๋ยวเบิ่งไงเต็มเลยจ้ะบริเวณนี้พุ่นข้างในพุ่นน่ะ ขาวอากลากพุ่น
เหยียบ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 หอดเสียมเขา
ในพุ่นก็มี
เสียมไปเสียบบ่ได้ดอกเพราะว่ามันอัน
พี่น้องเอ้ยมาโปวดแท้เอา
อึ๊บ เบิ่งดูได้เครื่องตาแล้ว
เบิ่งใส่ ว้าโอ้ยพี่น้องเอ้ย
โอ้
บานก็เอาจ้ะเห็ดปวกจ้าทุกคน เอาให้น้องสาวเก็บให้เบิ่งจะข้าวก่อนเนาะ เดี๋ยวจังค่อยไปเก็บซอยกันมันหลาย
มันสิบ่แล้ว
มันสิบ่แล้วง่ายมันสิหิวข้าวจ้ะพี่น้อง
สิบ่ได้หญ้าพร้อมบ่ล่ะ
สิได้แวะกินก๋วยเตี๋ยวข้างทางอีกจ้ะพี่น้องมันหิว
ป๊าดดูๆบานกำลังงามเนาะ
บานงามยังวะ
เกือบเกือบแล้วเกือบแล้ว
เกือบแล้วเกือบสิไปแล้ว
แต่ว่าก็ได้อยู่
อืมแต่ว่าข่อยคือว่าข่อยคือโชคดีเถอะว่ะ
ลวกเอา อืม
มื้อหลังเราให้เจ้าใส่ข่อยเด้อ
ทางนั้นนะ เป็นหยัง
ใส่ว่าเจ้าสิเกี่ยวหม่องใดบ้างสิ หม่องใดข่อยเกี่ยวกับเฮ็ดหม่องหันใน
บ่ ก็บอกว่าให้เกี่ยวตรงนี้แหละเจ้าคือบ่เกี่ยวเจ้าคือบ่เกี่ยวอยู่บอกว่าให้เกี่ยวเลย
บ่ บ่ข่อยหันข่อยหันมาทางนี้ข่อยหันมาหาเห็ดไง
ข่อย ข่อยก็ว่าจงให้เจ้าเกี่ยวเนาะตรงนี้เนาะ
เออตัวงามๆข่อยจงให้เจ้าเกี่ยวเนาะ
แม่อันทางนั้นน่ะเน่าถิ่มหมด
เออแต่เสียดายจังเนาะ
มองสไลด์ไป
เต็มหล่องอยู่บ่หนิ มีหมดบ่หนิ
มันเกิดน้ำเทิงสไลด์สิแหม
อือ
มันเกิดน้ำสไลด์มันเทิง
พุ่นพุ่นก็เลี้ยวเห็นแต่พุ่น
แมนแมนนี่น้ำนี่ก็ว่าสิมี
ไกลๆพุ่น แม่น
เต็มตาอีกเนาะ
อืม
ที่ต้นแม่ใหญ่แมวเนาะบ่ได้เอิ้นมานำโอ้ยเนาะ
เออจังว่า
ก็บ่ฮู้ว่ามันสิมีบ่มี
โอ้ย แต่สิหัวมีเห็ดหัวมีเห็ดล่ะพี่น้องมันหลายอีหลีเด้จ้าทุกคน อืม
ดอกแข็งอยู่นี่
ทางน้ำข่อยนั่นตูม
อันตุ้มก็ไว้นั่นแล้วเดี๋ยวข่อยไปเสียบ
เลี้ยวไปพุ่น
นี่เจ้าจะ
โอ้หญ้าถือแตกเบิดล่ะ
ใส่
หญ้าถือมันทางเจ้ายางเลยไง
อยู่ไส
มันอยู่นำทางเจ้ายางเลยเด้ถ้ากินมันง้อเกิดง้อไปหั่นล่ะ
แม่นบ่
เออเต็มเลยพุ่น
ก็บ่แวกหาจนมื้อนั้นบ่เห็นเนาะ
พุ่นทางใต้ก็มีพุ่น
เสียงดังเลยคนมา
โอ้ยไผก็สิมาแย่ง
อ๋อมีคนมาหาเห็ด
ตี
เออเขาถือเสียมกับอันมีดกับกระตา
ตี ตีแล้วพ่อจะบอกไปเก็บเอามือจุ่มนี้ก่อนก็สิไป
อือ เขาหาที่รถข้างในนี่ เขาเคยได้นี่แหละห้อยเขาแหวกอยู่ทางนั้นแต่เขาบ่เห็นเห็ด
อืม
เห็ดมันเน่าอยู่ทางสไลด์
อืม อืมพี่น้องเอ้ย
เต็มเครื่องตาแล้ว
เต็มตานี่แท้บ่อยู่
อีหลีหล่น
หลายอีหลี แท้เข้าไปในพุ่มในมันเต็มเลยฝั่งขวามือเด้ถ้ากินฝั่งขวามือไปหันกับแมนหมดเลย
ข่อยเห็นแต่ตรงนั้นนะข่อยบ่ได้เบิ่งทางอื่นข่อยว่าเห็นเห็ดข่อยก็เลยถอยไปเกี่ยวหญ้านี่แหละ
นั่นแหละเพราะว่ามัน
ได้สิบมัดหนึ่ง
ข่อยสิบสองแล้ว
โอ้ย
เอาเสียกใส่ แอล สิบสองมัดก็ได้เต็มแล้ว
จักก็สิบหกสิบเอ็ดนี่แหละบ่รู้คือกันว่าได้สิบ
พี่น้องเลย เขี่ยจากนี่ไปนี่เต็มเลยนี่จ้าทุกคนนี่เนี่ยอุ้มเนี่ยแม่นหมดเลยเดี๋ยวไปเก็บเห็ดกันจ้าป้า เก็บกองไว้สั่นเขาว่าหักเอาเลยเด้อจ้ะเพราะว่าบ่ได้มีเสียมมาดวงเดียวจ้ะ ซอยกันเก็บจ้ะทุกคน
ว่ามันหก
เจ้าย่างเหยียบมันเลย ข้อหักเลยล่ะ
บ่เห็น
อีหลี
มันเศร้ามันเฉย
บ่แตะมือบ้านแตะมือพุ่นล่ะ เออเจ้าเดี๋ยวมันออกแล้วนะ
อืมเขาบ่เห็นมันเนาะ
เออเจ้าบ่เห็น หักเอาเลยจ้ะทุกคนเนี่ยในภูมิเนี่ยเต็มเลยจ้ะ เนี่ยในภูมิทางนานี่ มันก็เลยพี่น้อง มันงามอีหลีได้เห็ด ตรงนี้ น้องสาวว่าเก็บกองไว้รวด ความสิบ่เหลือมันหลายแห้งจ้ะทุกคน เก็บคนละส่วนกัน
เต็ม
เต็มอยู่พะนะ เสียงห้อง เต็มอีหลีหลายอีหลีจ้ะทุกคนเห็ดอุ้มนี่ ได้ หลุดฝอกหลุดเฟียมไปทั่วทีบเลยจ้ะทุกคน อ๋อ ห้อยน้องสาวเหยียบ ห้อยน้องสาวเหยียบ ขามันหักเลยจ้ะพี่น้อง ฟางแดด แดด พอได้อยู่จ้ะทุกคน อืมอืม บังกล้อง อืม ห้อยน้องสาวเหยียบขาหักเลย นี่ทุกคน เป็นตัวพี่น้อง เป็นตัวจ้ะ สิขออนุญาตแบกแบกเก็บเห็ดก่อนเด้อจ้ะทุกคน หลายอีหลีจ้ะอันใดมันงาม ตรงใดมันงามเก็บเก็บง่ายๆก็สิถ่ายให้เบิ่งเด้อจ้ะพี่น้องขออนุญาตเก็บเห็ดเอ้ยอยากให้เบิ่งอยากให้เบิ่งงามคักหลายจ้ะทุกคน เก็บได้หลายเลยจ้ะขนาดว่าแป๊บเดียวได้จ้ะทุกคนเบิ่งนี่พี่น้อง มาดึงนำกันพี่น้องเอ้ยเอ้ยมีแต่ดอกใหญ่ๆจ้ะทุกคนอืมเก็บมื้อนี้มีแต่ดอกใหญ่ๆมื้อนี้มีแต่ดอกอ้วๆจ้ะพี่น้องอืมอืมโอ้ยขาดเออโอ้ยโอ้ยจ้ะต้นว่าโอ้ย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 อืมอืมอืมเออโอ้ยอืมพี่น้องเอ้ยอยากเป็นคนกับมวนปีนี้เราได้ได้พ่อเฮ็ดอีกแล้วนี่เดี๋ยวขออนุญาตหมุนกันเด้อจ้ะเด้อเก็บอีกก่อนจ้ากระตายไงกระตานี่เกือบสามโลเด้อพี่น้อง ยังพันเหมือดจ้ะยังเหลืออีกหลายจ้ะทุกคนน้องสาวยังเก็บอยู่คนละฝั่งอยู่เลยจ้ะยาวไปของคุณอีกจ้ะทุกคนผุนถอยไปวู้นอต้นผักกระถินพุ่นจ้ะเดี๋ยวขอเก็บก่อนจ้า